อ่ะมาดูกันต่อ <laughs> มาแทงกันต่อ <laughs> คือบางหน้างานเนี่ยมันคือมันไม่ได้จำเป็นต้องเนี้ยบขนาดนั้นนะครับสำหรับผมนะ ผมไม่ได้จำเป็นต้องเนี้ยบขนาดหรอกเออ มันก็ต้องดูตามสถานการณ์งานเอานะครับถ้า บางงานเจ้าของงานอยากได้เนี้ยบก็ต้องเนี้ยบนะต้องดู ดูดูดูพยายามอ่านใจเจ้าของงานด้วยนะ นะ บางหน้างานเจ้าของไม่อยากได้เนี้ยบแต่เราทำซะเนี้ยบเลยเนี่ยมันก็ไม่ดีนะก็โดนบ่นกันนะเออทำไมมันจะทำอะไรเนี้ยบแท้มันจะทำอะไรนานแท้เดี๋ยวน้ำก็ขึ้นเดี๋ยวน้ำก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็เต็มอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวมันก็หายเออก็เป็นแบบนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสวยไม่สวยจะเนี้ยบไม่เนี้ยบมันก็ขึ้นอยู่กับงานด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับหน้างานด้วยนะ นะครับผมไม่ใช่จะเนี้ยบทุกงานก็โดนบ่นนะเด้อ <laughs> ใคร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 ที่เจอแบบนี้ก็คอมเมนต์คอมเมนต์บอกหน่อย <laughs> เคยเจอไหมแบบเนี้ยแต่ผมเจอประจำ นั่นไงผมถึงบอกว่าจะเนี้ยบไม่เนี้ยบเนี่ยมันขึ้นอยู่สภาพหน้างานแต่ละหน้างานนะครับ มันไม่ใช่งานหลวง งานหลวงเนี่ยถ้า เป็นพวกดึง slope เทคอนกรีตเนี่ยมันต้องเนี้ยบตลอดนะครับ เพราะว่าเรารู้กันว่ามันต้องแบบถ้าดึงเนี้ยบดึงสวยดึงเป๊ะเนี่ยแม่แบบเนี่ยเวลาคนงานมาเทปูนเนี่ยมันก็ไม่ต้อง ไม่ต้องไป ใช้จอบถากนะครับ งานหลวงบางหน้างานก็ต้องเนี้ยบต้องเนี้ยบครับ แต่ แต่ก็ยังว่านะครับงานพวกนั้นเนี่ยคือ มันไม่มีใครมากดดันเรานะครับไม่มีใครมาจี้เราว่าเอ้ยมันต้องใช้เวลาเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะ คือทำไปเถอะทำเอาให้มันออกมาดีนะครับ แค่นั้นเองนะ แต่งานพวกนี้มันมีคนคอยจี้เรานะครับ อืมมันมีความกดดันหลายๆอย่างงานชาวบ้านเนี่ยนะ ไม่ว่ากดดันทาง รถดำด้วยอะไรด้วยนะครับทางเจ้าของงานด้วยว่าบางคนเขาก็อยากได้สวยมากอะไรเงี้ยนะเออบางเฒ่าแก่ก็เออเขาส่วนมากเขาจะมาดูลูกน้องทำงานเนี่ยเขาจะมันจะแต่งอะไรนักหนาเปลืองน้ำมันอะไรเงี้ยนะเอออะไรประมาณนั้นนะครับบางเฒ่าแก่ก็ฟรีสไตล์จะทำอะไรก็ทำไปเถอะอะไรเงี้ยเออมีหน้าที่จ้างอะไรเงี้ยมีหน้าที่เติมน้ำมันให้แต่บางเฒ่าแก่ไม่งั้นนี่ มันจะแต่งอะไรนักหนามันจะสวยอะไรนักหนาเปลืองน้ำมันโอ้โหเสียเวลาอะไรเงี้ยนะใช่ไหม อืม นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องจะเนี้ยบไม่เนี้ยบมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับไม่ใช่ว่าจะเนี้ยบทุกงานเนี่ยอย่างที่ผมว่านะนะ อันนี้ผมจะทำให้มันเนี้ยบก็ได้นะจะทำให้มันสวยกว่านี้ก็ได้แต่ไม่ทำเอาแค่พอดูได้พอ <laughs> เพราะอะไรเพราะว่า แค่นี้เขาก็มองว่ามันสวยแล้วเพราะว่าเราเรามาลอกของเก่านี่ไม่ใช่ของใหม่เนี่ยเออไม่ใช่สระใหม่มันเป็นสระเก่าทุกคน อย่างที่ทุกคนดูเอ่อก่อนก่อนคลิปก่อนก่อนนะมีแต่ขี้เลน มีแต่ขี้เลนนะ สระเก่าอ่ะ ของบอกทำได้ขนาดนี้ก็พอแล้ว <laughs> อาสาใหม่ก็อาสาใหม่ก็ประมาณนี้นะก็ไม่ได้สวยอะไรมากกว่านี้หรอกเออ เพราะว่ามันมันผมอย่างที่ผมบอกอ่ะมันแต่งเขาพอดูได้นะ แค่พอดูได้บอกไม่ต้องไปแข่งใครหรอกอย่าไปแข่งใครเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนแข่งชอบแข่งกับคนอื่นนะเวลาใครมาดูพยายามทำงานแต่ละตัวนะพยายามโอ้ทำออกมาให้มันสวยที่สุดอะให้มันแบบสวยที่สุดตื่นแต่เช้ามาแต่ง slope แต่งอะไรกลับมืด เออแต่งให้แบบรูดจนเงารูดจนเป็นรอยฟันนะเออ ถ้าเป็นถ้าถ้าใช้ฟันบุกี้ก็จะเป็นรอยฟันเลยเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเลยนะครับ แต่ตรงนี้ไม่อะตรงนี้ก็พอดูได้มาละไม่อยากแข่งกับใครหรอกเหนื่อยแข่งกับตัวเองเนี่ยพอแล้วเออ งานผ่านโอเคงานไม่เสียหายงานไม่ถล่มก็พอละ ไม่อยากแข่งกับใครหรอกเหนื่อย ทีนี้เราเหมือนว่าเราบรรลุเราไม่อยากจะวุ่นวายแล้วเออใครจะมองว่าเรา เก่งไม่เก่งก็เช่นแล้วแต่นะ แต่เราก็เออ บางครั้งมันอาจจะตันแล้วก็ได้มันอาจจะมาสุดแล้วก็ได้หรือไงก็ไม่รู้นะ ไม่ได้อยากจะแข่งอะไรกับใครหรอก ทำงานก็พอดูได้พออยู่ได้นะพออยู่ได้พอตกแต่งแล้วไม่ไม่ขี้เลไม่เก๊นะเก๊เออ อะไรมานั่นนะพอไปวัดไปวาเขาได้อยู่อะไรเงี้ย มันไม่กดดันนะมันอย่างงี้นะมันไม่กดดันอะไรเวลาก็ไม่กดดันเวลาเราเหลือไงวันนี้รถไถยางแตกก็เลยมีเวลาเยอะก็เลยมาแต่ง slope เงาเงาแล้วก็มาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูกันนะครับ นี่ลูดไปเรื่อยนะ ว้าว พอดูได้พอดูได้พอไปวัดไปวาได้อยู่ <laughs> เอออ่าไง พอได้อยู่พอได้อยู่ฮ่าฮ่าฮ่า นี่พอละกลับบ้านแล้ว <laughs> รถไถยางแตกไม่มีรถไถดันดิน รถน้ำก็วิ่งไม่ได้ ทางลงบ่ออย่างลึกเลย อันนี้ผมถากนอนนู่นนะครับแล้วก็เอาดินแห้งมาปู ถ้ารถดำเนี่ยถ้ามันชันขนาดไหนมันก็ขึ้นได้นะถ้ามันไม่หนืดนะ แต่ถ้ามันหนืดเนี่ย ไม่ว่านอนขนาดไหนถ้ามันหนืดเนี่ยเรียบร้อยขึ้นไม่รอดนะครับ นี่ มันไม่หนืดอะตั้งขนาดไหนมันก็ขึ้นได้รถดำอะนะครับ อันนี้เวลาเวลาเรานั่นเราก็เผื่อดินมาปิดด้วยปากบ่อเนี่ยนะ ส่วนเราส่วนท้ายๆเราขูดกองไว้อะตักกองตักกองไว้อะ วันนี้เวลาเหลือเดี๋ยวไปอัดจาระบีแซะแซะแท็กก่อน <laughs> อัดจาระบีก่อน เมื่อเช้าอัดแค่บุงกี รถดับกลับบ้านหมดแล้วมั้งเนี่ย ไถยางแตกแล้วคนขับรถไถก็รอช่างมา ช่างมาเปลี่ยนยางครับ ชันนะ ไถไปไหนเนาะ อ้อนั่นนะอยู่นู่น ร้อยยางแตก ทำอะไรไม่ได้รถไถยางแตกก็ทำอะไรไม่ได้เลยจบเลย ยางล่างหรือยางหนาวะ อ๋อยางหน้า ไอ้ยางหลังนี่หว่า อ๋อยางหลัง เรียบร้อย ไม่รู้ไปเหยียบอะไร เอาละผ่านจาระบีกันมานี้ โอเคครับผม บ๊ายบาย